ไม่ผ่านเหรอ ถ้ายังไงอ้อมรถผ่านนิดนึงนะลูกนะ แวะเข้าเซเว่นซื้อยินเหล็กโกนหนวดนะลูก รู้ไหมคะลูกนะโกนหนวดนิดนึงนะคะ โอเคค่ะ
แม่บ้านมีหนวดใช่ไหมเนี่ย
ดนตรีมา ฮะ อะไรคะ เขินใช่ไหม หนูมากับผัว
ไหนผัวอยู่ไหน
คนไหนผัวหนู
ผัวอยู่ไหน พี่ผมขอได้ไหมพี่
คนละคนเฮ้ย ไอ้ตั๊ก
ไอ้เฮียกูก็ไม่รู้คนแม่งเยอะจัดไง
คนละคน
เมียพี่ปะเนี่ย ไหนผัวคะ ผัวใส่โบสีชมพู
แม่
นี่ก็ตามใจเมียเหลือเกิน เมียบอกให้ใส่อะไรก็ใส่ ไม่ดูหน้าตัวเองเลยนะพี่ น่ารักจริงๆเชียว
เดี๋ยวนี้มึงปากกากัดขึ้นเยอะมากไอ้ตั๊ก น้อง คุณตั๊กมายืน
โอเค
หนูเป็นโคโยตี้รูปไร้ได้เต็มที่ดนตรีมา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยืนเฉยๆยืนเฉยๆ
เด็กมันยั่วกู
เราเป็นเสาเราต้องยืนนิ่งๆเข้าใจไหมครับ
อ๋อโอเค ทราบครับพี่
ดนตรีมาลุย ทำไมพ่อเป็นมิสเตอร์บีนไง
น้องก็น่ารักดี
เล่นหน้า
หยอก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 
เอาอย่างนี้เดี๋ยวหนูอย่าเพิ่งลง น้องแพรไอ้น้องอาร์มี่มานี่ลูกแล้วก็ น้องแพรว
น้องแพร
ในเมื่อขึ้นมาแล้ว พี่ไม่ให้หนูลงมือเปล่า แบกลำโพงลงมาด้วยป่ะ
ยกไปเลยไป
หยอกเล่น เอางี้ คนละห้าร้อยโอเคไหมลูก คนละห้าร้อยถือว่าเป็นน้ำใจโอเคไหม ฮะ ไม่เป็นไรใช่ไหม เขาไม่เป็นไรแล้วหนูเอาไหมห้าร้อย เอาไงเขาไม่เอานะเขาไม่เอาห้าร้อยอะไรนะคะเอาพันหนึ่งเอานี่ก็กระเทยเหรอ ไอ้ตายแล้วตายแล้วดูซิวัดนี้กระเทยเยอะจังเลยอ่ะเฮ้ย
ยัวเยียมากที่นี่
ชอบจังเลย
ยัวเยียเลยอ่ะ
อย่าบอกว่าพวกกูนะมึง
เออ
เอ่อหนูถ้างั้นพี่มอบให้หนูห้าร้อย
อ่ะฮะ
เพราะว่าวันนี้ลูกชายเจ้าของกองสลากพลัสลูกชายคุณน็อต
คุณน็อต
มาเที่ยวด้วยเขาชอบพวกเราก็เลยมาเที่ยวด้วยขออนุญาตคุณน็อตมาเที่ยวกับเรา
เอาเหรอ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างสูงมากเลย
มอบให้กับน้องแพรวห้าร้อยแล้วกันเนาะ
อ่า
โอเคครับผมขอเชิญขอเชิญลูกชายเจ้าของกองสลากพลัสครับ
เออ
เดี๋ยวมอบมอบให้น้องแพรว
เออเหมือนจะเป็นสัปเหร่อที่วัดนี้
ผมก็ดีใจไม่ต้องพูดไอ้เหี้ยกางเกงถึงลิ้นปี่แล้วเนี่ยขอบคุณน้องแพรวน้องแอมเอ่อน้อง
อามี่
อามี่ขอบคุณมากหนูอย่าเพิ่งลงมานี่
ขอบคุณนะคะน้องแพรโอเค
มานี่หนูมานี่เมื่อกี้เขาเต้นโคโยตี้ไปแล้วเดี๋ยวหนูไปโคโยตี้พี่หาเสาให้ยืนรอตรงนี้ใครในวงหน้าตาดีออกมาเข้าแถวให้หมดใครในวงหน้าตาดีผมบอกว่าใครหน้าตาดีไม่ใช่ใครมีรังแคดีทำไมใส่หมวกกบเกลื่อนรังแคไง
หลังแม่มึงเนี่ย
ใครหน้าตาดีออกมาเข้าแถวครับมาครับเชิญครับหนูมานี่แพรมานี่ลูกน้องแพรยืนตรงนี้เดินหน้าเดินหน้าครับไหวครับฟังพี่ดีนะเดี๋ยวหนูเดินดูตั้งแต่หัวแถวจนถึงท้ายแถวหนูอยากให้ใครเป็นเสาหนูเดินดูแล้วจูงมือออกมาเต้นกับเขาพอเต้นเสร็จปุ๊บสิ่งที่หนูจะได้คือจูบปากกับผู้ชายที่หนูเลือกอันนี้ชื่อน้องแบงค์นะฮะอันนี้ก็แบงค์เหมือนกันน้องบอลหน้าตาดีออกมาเลยเลยมา มดกัดจิ๋มได้ไงกิ๊กการ์ดเมื่อกี้พี่พูดว่ายังไงเมื่อกี้คุณออกมาเพื่ออะไรพี่พูดว่าไง
มึงบอกกู
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรพี่พูดกับทุกคนว่ายังไง
มึงอะบอกกูว่า
มึงกับใครอะ
มึงอะแหละ
มาวันเช้าเนี่ยตาเหลืองมากเลยถ้าเรียกพูดมึงกูไม่ต้องเรียกกูพี่ก็ได้
เอามึงพูดเองนะไอ้บอล
เดี๋ยวนี้ทะลึ่ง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  พี่กูนะเว้ย
แม่งไม่กล้าตบกูไอ้เหี้ยแม่งคิดอยู่เว้ย
เพิ่งรอให้มันเล่นวันแรกมันก็เลยยักยัก ออกมายืนทำไม
มึงบอกว่าใครหน้าตาดีเนี่ยให้ออกมาเข้าแถวไง
แล้วคุณออกมาเพื่อ
ก็เผื่อเขาจะเลือกกู
โอเคยืนน้องวิมน้องอาร์มน้องเบิร์ตหนูอย่าให้ใครเป็นเสาเดินดูเลยเดินดูแล้วจุงมือออกมา เรื่องเลยหนึ่งคนชอบคนไหนเอาที่เราชอบเอาที่เราชอบ ตั้งแต่ตั้งแต่ทาแป้งพับทาปากนี่เอาใหญ่แล้ว หายากนะฮะมือกีตาร์ทาแป้งพับทาลิปสติกนะฮะ แม่เจ้าชายหน้านวล น้องแพร เดี๋ยวหนูรูปไล้ให้เต็มที่เป็นโคโยตี้เดี๋ยวพี่เบิร์ดจะเป็นเสา พร้อมไหมลูก พร้อมนะฮะถ้าพร้อมแล้วดนตรีมา โอเค โอเค ชอบใช่ไหมคะ ต่อไป ของรางวัลหนูจะเป็นฝ่ายรุกหรือเป็นฝ่ายรับครับ จะให้เขาหอมหนูหรือหนูหอมเขาลูก อะไรนะ จะกระซิบทำเหี้ยอะไรคะเนี่ย ฮะลูก
เด็กเขาอาย
ลูกสาวเราต้องเปิดเผยสิคะลูกเข้าใจไหมลูก
เออ
แม่อยู่ตรงนี้ทั้งคนลูก อันนี้ อันนี้ ตานี่ใส่คอนแทคเลนส์หรือเป็นต้อคะเนี่ย
เขาใส่บิ๊กอาย
โอ้ย big eye หรือ big พอต หนูเดี๋ยวให้พี่เบิร์ตพี่เบิร์ต จูบหน้าผากหอมหน้าผากแก้มซ้ายแก้มขวาแล้วจุ๊บปาก ยืนตรงนี้ครับผม <laughs> โอเคนะครับผม ขอดนตรีแบบโรแมนติกโรแมนติกครับ
เพื่อพ้องเพื่อนกูจะสู้หลังชนฝา เพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้า บางระจันบางระจันบางระจันมีอาจยืนอยู่ถึงวันเข้ามา
โอ๊ ย โอ๊ยเด็กเหี้ย แม่บอกให้เล่นเพลงน่ารักโรแมนติก แม่เล่นบางระจัน เขาสวยขนาดนี้เนาะ มันเห็นเราเป็นนายเจียวหนวดคัน
นายจันโดดเขี้ยว
อ๋อ ชิ้นอื่นไม่ต้อง มานี่ มึงมานี่ เดี๋ยวเป่าเพลงหวานหวานโรแมนติกโรแมนติกให้กับพี่เบิร์ตเข้าใจไหมหวานหวานแบบเพลงรักรัก โอเค หันหน้าไปดิ อมอะไรในปาก อมอะไรในปาก เนี่ยเห็นไหมเขายังรู้เลยอมอะไรในปาก
อมกระดูก
กระดูกอะไร
กระดูกพ่อมึงอะ
กระดูกทะลึ่งนะ ลูกตกตกไป
โอ้ ไปหาคนดู มึงก็วู่วามึงอ่ะ มึงรั่วปะวะ
นี่กีตาร์กับตัวมึงไม่รู้ไหนสั้นกว่าไหนสั้น
ช่วยน้องเขาถือหน่อย
ตามมาเร็วๆโอเค เชิญครับ นายแพรทบผัดหนึ่งว่า เอาดีๆสิ ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่นเดี๋ยวมัน เดี๋ยวก็ไม่ให้ดูกัญชาเจ็ดวันเลยเดี๋ยวเถอะ ดูกัญชาจนฟันเหยินหมดแล้ว แล้วปากอะไรเนี่ยเป็นแผลแล้วปากเป็นแผลแล้วไปทำอะไรมาปากเป็นแผล
เลียหีหมามา
เป่าดีๆ
ผมแล้วเดือด
ตีเลยเด็กคนนี้นี่ เอาดนตรีเล่นให้ เชิญครับผม หวานหวานมา ขอบคุณน้องแพรขอบคุณมากนะครับผมปรบมือน้องแพรอีกสักครั้งครับผม เอางี้ดีกว่า คุณอยากจะเต้นหรืออยากจะหัวเราะต่อ เอาอย่างนี้ มีทั้งคนอยากเต้นและหัวเราะ ผมให้คุณได้หัวเราะอีกสักนิดหนึ่ง ใครร้องเพลงได้ออกมาเข้าแถว ใครที่ร้องเพลงได้ออกมาเข้าแถว เดี๋ยวได้เต้นแน่ โอเคเชิญเข้าแถวที่ครับเร็วๆสิครับผม
เขาร้องได้
ร้องได้
ได้
ร้องได้ทุกคนเอางี้ดีกว่าถ้าคิดว่าร้องได้ร้องเพลงมาคนละหนึ่งเพลงที่คิดว่าร้องออกมาแล้วคนดูที่อยู่ที่นี่ปรบมือถ้าใครไม่มีปรบมือถอยออกไปร้องมาหนึ่งเพลง
เจ็บจนได้ กับวันนี้ ผู้ดี ต้องได้กัน สิ่งให้เธอ
เอาหน้ากลัวในเวรเอาดีๆ
เจ็บจนได้
ไม่มีเสียงปรบมือเลยเอาละคนต่อไปต้องมีเสียงปรบมือนะฮะเชิญครับหนึ่งเพลง
โอ
สองมาตรฐานเนาะมันแค่โอบเอ๊ะเอ๊ะไอ้นี่ร้องตาแทบถลนจะยืนนิ่งกันอยู่เลยโอมา
โอ จะเป่าคาถามหารวยโดนหัวใจ
เอามันไปอยู่บ้านด้วยเลยไหมล่ะบ๊อบบี้เป็นนักแต่งเพลงด้วยนักร้องด้วยนักดนตรีเชิญครับ
หัวใจรักมันร้องว่าเหนื่อยเหลือหลายเจ้านายเจ้าขา
พี่หลุยร้อง
ไปเฮียนักแหกปากซะขนาดนั้นเฮียมันร้องไม่ได้นึกเลยว่าพระจะหลับจะนอนมันต้องเพราะๆอะไร ใครเอาเอาตาคนนี้ออกจากงานทีไปไหม ฟังครับ <coughs> สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบ แทบบาทยาโม แต่เล็กจนโต เห็นหน้าตา
เดี๋ยว ไปฟังที่ไหนมา สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบแทบบาทพอแล้วกราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน
กูไปไม่ถึงกูไปทางนู้นไปทางโคราช
งั้นร้องกราบเท้าย่าโมมา
สองมือกราบลงที่ต้องเนื้ออาจแทบบาทพอแล้วกราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน
สองเพลงรวมกันเลย
รถกูน้ำมันเยอะ
หนึ่งเพลงร้องออกมาให้คนดูปรบมือชื่นชอบ
ถ้าหากเธอคิดว่าฉันยังไม่ดี ไม่สมศักดิ์ศรีของชีวิต
โอเค พอแล้ว พอแล้ว ทุกท่านครับ ถึงเวลาของผู้ชายคนนี้แล้ว ผมก็อยากจะรู้มันจะร้องเพลงอะไร และมั่นใจด้วยไอสัตว์ยืนท้าย หนึ่งเพลงบริบูรณ์เพื่อนรัก
เสียงดีทุกตัวเลย
หนึ่งเพลงร้องให้คนปรบมือ ร้องมา เร็วๆ หมอนวดสู้ๆ
สอฮะ
อะไรสองห้า สองห้า
สอหอช่วยลากเจ๊คนนี้ออกไปตบทีครับ เฮียสอฮะสอฮะ
ไอเวรคนไม่ใช่ยุง หนึ่งเพลงร้อยคนปรบมือเร็วๆ
มา แกว่งให้หน่อยแกว่งหน่อยแกว่ง เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
ร้องร้องแบบนี้นอกจากไม่ตบมือจะพามึงไปตบกับปากก็ได้ไอเวร เอาอย่างนี้ผมมีเกมให้คุณเล่นถ้าผมร้องเพลงอะไรไปก็แล้วแต่ทุกคนจะต้องต่อให้ได้
ถ้าตอบไม่ได้อ่ะ
ถ้าต่อไม่ได้
อ่ะ
ถอดทีละชิ้น
ถอดอะไรอ่ะรองเท้า
มึงห่อใบตองกันมาหรือไง ถ้าร้องไม่ได้ถอดเสื้อผ้า และเพลงแต่ละเพลงให้พี่น้องที่อยู่ที่นี่เป็นคนกำหนดเท่านั้นยกตัวอย่างยกตัวอย่าง หนึ่งเพลงอยากฟังเพลงอะไรตะโกนขึ้นมา อะไรนะ น้องน้องมานี่น้องน้องน้องหนูหนูหนูมานี่หนูเพลงอะไรไม่ได้เพลงอะไรลูกมันจะใส่พูดใส่ไป
เพลงแวกแวกค่ะ
มันร้องไงร้องให้ฟังด้วยเอาแวกๆอ่ะ เอาที่มันมีเนื้อด้วยลูกเอาเพลงอื่น หนึ่งเพลง ฮะ ทรงอยากทรงอยากแบนเหรอ โอเค เจ้าอยากแบน ได้ ตัวอย่างนะฮะ ยืนรอก่อน แม่พอได้แล้วผีผาไม่ดี ส่งยังแบดแซดยังบอย
เธอไม่อินผู้ชายแบดบอย
ส่งยังแบด
แซดยังบอก
เธอไม่อินกับผู้ชายบอยบอย
ผมยังแบดแซดยังบอย แพ้ก็แพ้ทำพลอย เฮียเอาตัวที่กูได้ดิ
แบดบอยแบด อย่างนี้ต่อไปอย่างนี้คือผิดนะถ้าสอบไปแล้วร้องไม่ได้คือต้องถอดต่อไปเอาจริงหนึ่งเพลง
ได้
หนึ่งเพลง ผมคุยกับใครครับเนี่ย หนึ่งเพลงฮะ มันง่ายไป อะไรลูก ฮะ คู่ชีวิต มันร้องไง วอ วอยเอ็กมัน วอยเอ็กเนื้อมั่วๆลูกไม่ได้หนึ่งเพลง ฮะ ตอนละกรเดี๋ยวได้ฟังแบบเต็มๆหนึ่งเพลง อะไรนะ ฮะ ใครขอว่าไงนะผีเห็นผี ผีเห็นผี หนูนี่ยังตัวแค่นี้รู้จักเพลงเยอะนะลูก ผีเห็นผี
ก็ต่างคนต่างมาลอกตาบอกว่าไม่มีใคร
ก็ต่างคนต่างตั้งใจ จะหลอก จะลวง ก็ต่างคน
มาลอกต่างคนต่างไม่มีใจ
ไปเลยได้แล้ว เอาถูกไอ้ ไม่มีใจหลอกกันไปหลอกกันมา
ใช่ไหม
มึงผิดตั้งแต่คำแรกแล้วพี่ตั๊ก
ถอดเสื้อ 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 แล้วก็ยื่นหน้ามาเหมือนตัวเองได้ <laughs> ถอดเสื้อ เพลงต่อไป ไอ้นะ มาพูดใส่ไมค์เดี๋ยวหาว่าคิดเอง โอเค โอไม่ดอกรำดวนเจ้าไม่หวนกลับคืน
ว่าเราจะรักกันในวันวันไม่อาจ
พี่เป็นฐานไฟ
เขาคือไฟในกอง
พี่ก็ทิ้งน้องไปไปทั้งคืน
ถอดเสื้อ
ผิดเลยสัตว์
แล้วพี่ก็ทิ้งน้องไปให้ให้น้องเป็นควายต้องมีน้ำตาขอรับพี่พลหมดใจถอดเสื้อ
ส่งให้กูร้องได้ไปแล้ว
ถอดเร็วๆเสื้ออะไรอ่ะ
เสื้อกล้าม
เหรอ
ไอสัตว์ไปสรรหา
เพลงต่อ
หาตัวเดียวเลยพี่เน่งของหนูเนี่ย
เพลงต่อไป อะไรนะ อะ
กินตับ
กินตีนด้วยไหม ตีนไก่เอาด้วยไหมโอเค
เฮ้ยพวกมันเยอะนะมึง
กินตับ ไปเที่ยวกันไหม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 
จะไปก็รีบไป
ไปกับพี่
แล้วสบาย
แล้วพี่จะไปกินตับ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 
เอ้า ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตับไทย
แล้วพี่จะพี่จะทำมันทำได้ได้ยังไง
ตับ ฮะอะไรอะ
ไอสัตว์ขนาดโม่ดังๆไม่มีจับได้
เพลงต่อไปไว้ครับ ง่ายสามโพง่ายสามโพง่าย ฮะประมาณนี้เออไอ้มึงเพลงดีวะ
ไก่จ๋าครับ
เออไก่จ๋าโอเค